ก็สวัสดีลูกค้าครับผมสวัสดี เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ แล้วก็ เอฟ ซี บัวเหาเครื่องบินครับแล้วก็ช่องออกัสโปรครับผม ก็คลิปนี้ อี พี สามครับผมก็พามาชมอ่า รถพ่นยาครับ ก็พามาชมคันแรกเลยครับผม อี พี สามต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ ก็คันนี้จะเป็นอ่ารถพ่นยาอ่าแจกเด็กครับผม ก็จะเป็นของค่าย อ่าอุ่นใจการช่างครับผม ตัวรถก็เป็นสแตนเลสทั้งคันครับ คันนี้ใช้งานน้อยครับเจ้าของเดิมอ่าซื้อมาแล้วไม่ค่อยมีเวลาครับผม ก็เป็นเครื่องยนต์อ่าคูโบต้าครับเป็นเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบครับผม ก็ ถังบรรจุน้ำอยู่ อ่าสามร้อยลิตร ถังพ่นยาอยู่ประมาณสามร้อยลิตรครับผม ก็กางปีกสิบอ่ากางปีกสูงสุดได้ สิบสี่เมตรมั้งครับน่าจะประมาณสิบสิบสี่เมตร กางปีกสูงสุด ก็อันนี้ใหม่ๆครับใช้งานน้อยน้อยมาก ครับ ก็รู้สึกว่าถ้ามือหนึ่งเลยน่าจะประมาณ ตกคันหนึ่งประมาณสามแสนเจ็ดครับผม แต่อันนี้เราก็ มานำเสนอเพียงคันละ อ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
แสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ใช่ครับ ก็ drop ลงมาประมาณ ประมาณเกินครึ่งครับผม เกินครึ่ง ก็ทำงานวันวันหนึ่งนี่ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆก็ ไม่ต่ำกว่าแปดสิบถึงร้อยยี่สิบไร่ครับ
ครับผม รอบที่แล้วเราเห็นอยู่ในโรงข้างในเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เอามาโชว์ข้างนอกแล้วครับ
ก็ออกมาข้างนอกครับตอนนี้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
ครับ
ก็ถัดมาอีกคันนึงก็เป็นรถอ่า กระบะแคปครับผมนิสสันฟรอนเทีย คันนี้เครื่อง เครื่องสามพัน
คือสามพัน
เครื่องสามพันเครื่องดีเซลสามพันเครื่องเดิมครับผม ภาษีน่าจะขาดปีหนึ่ง ภาษีขาดปีหนึ่ง ก็ สำหรับถ้าได้หาไว้ใช้ อ่าเปิดเบาๆครับสี่สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าครับ
มีเดียม ขับได้ปกติครับผม
ตัวถังไม่สวยแต่ว่าขับได้
ใช่ครับ
มีตำหนินะครับ บุบ แล้วก็
ภายนอกภายในอยู่ครบอยู่ครับ
กระจกร้าว
ครับผม ลงภายในอยู่ครบ ก็ภายในสวยครับคันนี้ ภายในสวยๆเดิมๆ ก็ถ้าใครหาอยู่ก็มาครับไม่ต้องไปผ่อนให้ให้เหนื่อยครับผมคันนี้ รถเกี่ยวอ่า ดี ซี เก้าห้าครับ
คันนี้เป็นเก้าห้า
คันนี้เป็นเก้าห้าครับผม
ว่าแปะสติกเกอร์ร้อยห้าเนาะ
ใช่ครับ
คันนี้ยังไงพี่บิ้วใหม่หรือว่า
ก็คันนี้ บิวใหม่ครับเทผ้าใหม่ก็ อ่าพวกระบบมอนโลก็ปกติครับแล้วก็แท็กก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบจากวันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับผม ทั้งสองข้าง
ราคา
ปากคอก็ปูเลตเรียบร้อยครับอันนี้ ราคาก็เปิดไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ครับผม
สองแสนเจ็ดหมื่น
สองแสนเจ็ดหมื่น
ครับ
ก็รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งฤดูกาลครับผม ถัดมาอีกหนึ่งคันก็เป็นอันนี้ไม่ไม่ค่อยล้างครับถัดมาอีกหนึ่งคันจะเป็นอ่า อ่า ที เอฟ อาร์ โฟวินครับคันนี้
โฟวินด้วย
โฟวินครับ ก็ภาษีขาดหนึ่งปีครับ โฟวินปกติครับโฟวินโฟวินเดิมโรงงานเลย ใช้งานได้ปกติ
เป็นแคปนะครับตัวนี้ราคาละพี่
ก็เปิดราคาไว้เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้า
ครับผม
เก้าหมื่นห้าพัน
ถ้าได้
เริ่มอะไรพร้อมเนาะ
พร้อมครับผม
โอเค
ถ้าได้หาโฟวินไว้ใช้งานก็มา ชมได้ครับ ครับ ราคาเบาๆ ถัดไปอันนึงเป็นแจ๊สครับ
เจ็ด
<coughs> แจ๊ส คันนี้ขายตามสภาพครับ เครื่องติดเขาได้ปกติแต่อย่างอื่นต้องไปเช็คเอาระบบวงระบบแอร์ ไฟเฟย มีเรื่องครับภาษีขาดหนึ่งปี ก็เปิดราคาสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ครับผม สี่หมื่นห้า ก็เท่ากันครับเนี่ยสองคัน
คันนี้ก็สี่หมื่นห้า
คันนี้ก็สี่หมื่นห้าเหมือนกัน คันนี้ก็
อีซูซุ เค บี หรือเปล่า
คันนี้เป็น เค บี ครับ เค บี
แคปด้วย
แคปครับมีเดียมภาษีหกหกครับคันนี้
สี่หมื่นห้า
ขาดหนึ่งปี ครับ
ขับได้อยู่เนาะ
ขับได้ครับ
จอดไว้ไม่ได้ล้างครับฝุ่นเกาะ
ใช่ คุณ ก็ถ้าใดหาใช้อยู่ก็ ลองเข้ามาเลือกเลือกชมได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณครับ